วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูบอนสีกันค่ะ บอนสีนะคะก็จะเป็นไม้ประดับเนาะที่มีใบสวยงามมากอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลเลยด้วย เพราะว่ามีสีสันที่หลากหลายแล้วก็แปลกตานั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ อ่า ทีนี้ เรามาดูความเชื่อกัน สมัยโบราณเนี่ยนะคะ บอนสีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลค่ะ ที่นิยมปลูกติดไว้ในบ้าน ตามบ้านพักอาศัยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าจะทำให้บ้านเนี่ยมีความสุขความเจริญ แล้วก็เป็นสิริมงคลกับคนในบ้านด้วย อย่างของเราเองนะคะ ก็เหมือนกับเขาขึ้นเองเนาะ ไม่ได้เอามาปลูกไว้ตั้งแต่แรก ก็จะขึ้นตามสวนเนี่ยเยอะมาก แล้วก็รอบสวนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างที่จะชื้น แล้วเราก็ได้ทำการแบ่ง หัวของเขาเนี่ยค่ะ มาใส่กระถาง แล้วก็สวยงามมาก ส่วนลักษณะทั่วไปของเขานะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้ดิน เป็นหัวนะคะ ลักษณะของเขา ส่วนดอกเนี่ยก็จะมีเกสรเป็นแท่งยาวแล้วก็โผล่ขึ้นมา ดอกของเขาก็จะมีสีขาวหรือว่าสีชมพูค่ะ การปลูกนะคะ เขาก็จะชอบที่ที่มีความชื้นเนาะ หรือว่ามีแสงแดด รำไร เพราะว่าไม่ค่อยชอบที่ร้อน อากาศร้อนเกินไป หรือว่าแสงแดดจัดเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนดินก็จะเป็นดินร่วนก็จะดีมากๆ ส่วนการขยายพันธุ์เรามาดูกันบ้างนะว่าขยายพันธุ์ยังไงกัน จะมีทั้งหมดสี่วิธีด้วยกันค่ะ ก็คือจะอันแรกเลยคือการแยกหน่อนะคะ อันที่สองก็คือผ่าหัว เขาสามารถผ่าหัวได้นะ เพื่อที่จะแยกออกมาได้หลายหัวเลยทีเดียว อันที่สามก็คือผสมเกสรของเขาค่ะ และสี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ หรือว่าปั่นตานั่นเอง แต่ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ควรจะปลูกในช่วงฤดูฝนหรือว่าหน้าฝนนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่มีความชื้นสูงเนาะ แล้วก็ชอบน้ำด้วย เขาจะขาดน้ำแทบไม่ได้เลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนการดูแลเนี่ยบอนสีเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการแสง แสงเพื่อจะสร้างเม็ดสี แต่แสงเนี่ยจะต้องมี วัสดุเนี่ยนะคะต่างๆมาพรางไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเรียกว่าให้โดนแดดรำไรนั่นเองค่ะ ถึงจะ ขึ้นได้ดีแล้วก็สวยงามค่ะ สีของเขาจะสวยแล้วก็สดมาก เห็นได้ว่าจะมีลวดลายหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ หากใครสนใจก็หาซื้อมาปลูกกันได้นะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลค่ะ